เสรีนี้ มีได้ไม่อุปสรรค ไม่ต้องกักรับไว้ ได้ทุกศาสตร์ ศาสตร์ใดแรงแปลงกาย ใจสะอาด ไม่ขายชาติญาติมิตรจิตเป็นไทย รู้ทันกันนั้นดี ที่ตัวรู้ ไม่ต้องโต สู้กัน บนชั้นศาล แค่คอยหลบ จบกันนั้นไม่นาน ไม่รำคาญงานอยู่หมู่เดียวกัน อยู่ป่าดง พงไพรใจเป็นสุข ไม่ต้องทุกข์ ปลุกอารมณ์บ่มรักชัง อยู่ในเมืองเพียรขายค้าหาสตัง มาประทังยังสังขาร พล่านผู้คน วันไหนไหว้ ไม่สำคัญ วันเราเกิด สุดประเสริฐเลิศคุณ บุญไม่เบา ที่พ่อแม่แก่เลี้ยงดูอุ้มชูเรา ตั้งแต่เยาว์เข้าชราหาไหนเอ่ย ว่าแต่เขา เข้าตัวมัวหลงทาง เดินขาทางปางตายไม่สำนึก ทางกันดารผ่านเปลวไฟไอสะอึก ตกเหวลึก ปึกยังปากสากตำถั่ว ตกลงเหวเหลวแหลกแบกอัตตา โฆษณาขาใหญ่ใครอย่าหาร ทนลำคาญมารกวน ป่วนเสียการ ร้องอยู่นาน ห่านเคกเป็กใต้ถุน สอนเรื่องกรรมทำไม ใหญ่ก่อเวร เช่นเช้าเย็นเห็นโพสโทษแดกดัน มันเผือกนี้ ปีสั่งนั้น วันทั้งวัน คันปากกันมันสนุก ทุกมุมโลก มีน้ำใจ ให้กันนั้นดีแน่ แส่คอยแต่แชร์ข่าวกล่าวเสียหาย นายก็ใช่ไม่เคย เลยออกลาย กายหญิงชายลายชั่วดีมีทุกคน ดิ่งลงเหวเปลวไฟ ใหญ่ไม่คิด คิดสักนิดผิดถูกปลูกฝังเขา เก๋าแต่เมาเชิญชวน กวนไหมเรา เจ้าคอยเอาเสาเจิมนะ ปะดากทอง อย่าเปรียบเปรย เผยอ้าง อย่างน่าชัง ควรระวังยังคิด ผิดและถูก พูดสำรากถากถางก้างกระดูก อย่าได้ผูกลูกกรรมคำก่อเวร บุญดีเลวเหลวแหลก แตกกระจาย ไม่มีใคร ไหนหนาว่าอะไร เป็นเพราะกรรมทำเองเร่งเข้าใจ สติใช้ให้มากอยากพอควร อย่าอิจฉาตาร้อน ค้อนให้เขา คิดเหมาเอาเข้าข้าง ทางพวกตน มองใจเราเข้าไว้ไม่สับสน เขาก็คนบนโลกโชคที่เจอ ยุคสบายหายห่วง ควงกะได้ สั่งอะไร ได้ไวใช้สตัง อยากหน้าเด็กเล็กใหญ่ให้โทรสั่ง สะดวกจังตังจ่ายปลายทางเอ่ย บวกและลบจบที่มีตัวกรรม หากกระทำกรรมชั่วตัวอบาย ถ้ากระทำกรรมดีมีสุขใจ โลกสดใส ไร้ทุกข์สุขนิรันดร์ พูดเพ้อเจ้อเออเองเบ่งลำพอง ผิดคันลองจองหองพองตัวขู่ เหมือนอ่างอึ่งหึงขอนนอนกกอยู่ ต้อโบทู่ คู่ไป ไม่สมเอ่ย ในนรก ปกปิด ผิดสับสน ไฟเผาลนจนตายไม่เป็นผง บนสวรรค์นั้นดีมิงวยงง ทั้งยืนยงคงศีลถิ่นสุขเอ่ย มุทะลุขู่ใครใหญ่ไม่คิด บิดถูกผิดจิตวุ่นขุ่นเคืองกัน อันได้ดีมีบ้านอยู่อู่นอนนั้น บรรพบุรุษท่าน ฟันฝ่ามาให้เอ่ย เป็นผู้เพียรเขียนดีนี่สำคัญ เขียนกดดันมันแตกแยกไม่ดี ทั้งยังอุ้มทุ่มอัด มัดมันนี่ ลดศักดิ์ศรีดีหดหมดท่าเอ่ย พูดไม่คิดจิตละเมอ เผลอออกปาก นอนหลับอยากมากเชียวเปรี้ยวมันหวาน ไม่ต้องเติมเพิ่มรสสดลืมงาน แค่เพ้อฝันมานสะดุ้งพุงขี้โพล ขับรถเร็วเหลวแหลกแหกลงโค้ง ฝากระโปรงโก่งขึ้นลื่นชนไม้ ทำอะไรใจเย็นเด่นมีชัย หากใจไวไปไม่ถึงจึงเศร้าเอ่ย นรกเปิดเกิดเหตุเพศภัยติด มนุษย์พิษผิดศีลหมิ่นหลักธรรม กรรมสนองจ้องเอาเขาเช้าค่ำ หากตัวทำกรรมบาปหาบชั่วเอ่ย ข่าวสนเทศเลสไนใช้เวลา ต้องค้นหาสาเหตุเลสมนุษย์ ทั้งอดีตปัจจุบัน กันทุกยุค นำมาหยุดปลุกสติมิให้เหลิง ตัวละครก่อนเล่นเช่นสมมุติ แล้วหัดพูด รูดทาปากลากเขียนหน้า หาชุดใส่ให้เท่เหล่สายตา เหลียวแลหาขาแม่ยกอกติดแบง ยุคแอบกินปริ้นปร่อนก่อนเสียท่า ไม่เห็นค่าปลาเจ้าเอาใส่ไห ใยมัวถามตามหาน่าเหนื่อยใจ หยุดเมื่อไหร่ใจสุขมุกหยุดนะ